สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่นะครับ ถูกนะครับเฮงนะครับ มาทั้ง รางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวครับอ่ารางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลที่หนึ่ง เป็นไงครับ ใครที่ดูคลิปแบบไม่เลื่อนนะครับ ก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าผมบอกว่าอย่างไรนะครับ ผมบอกว่าให้พิกัดเลขเก้าไปที่หลักหน่วยครับผม มีแค่สี่คู่ครับ สี่ชุด ใครจำได้บ้างนะครับ ใครตามที่ผมจุดให้ไหมนะครับ นี่ไม่มีการแก้ไขนะครับ ใบเก่าใบเดิมนะครับ ใครตามที่ผมจุดให้นะครับ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเนาะเออนะครับ โอ้ดีใจมากครับ นี่ยังไม่พูดถึง ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์สอง นี่ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ศูนย์สอง นี่ตรงๆอยู่แล้วนะครับ และก็นะครับ นี่ ในส่วนของหลักนะครับ ในส่วนของหลัก ไม่มานะครับ เห็นไหม เพราะอะไรครับ มันติดเลขดับ นะครับ มันติดเลขดับผมบอกแล้วว่าที่จะมาคือตัวไหนครับ เลขหนึ่ง นะครับ ไปอยู่หลักร้อย อันนี้คือพูดภาพรวมก่อนนะ นี่ครับ หกหนึ่งเก้า ครับ นี่ครับ โอ้สุดครับ บอกได้เลยนะครับ แล้วทีนี้มาดูนะครับ มาดูกัน นะครับ สูตรไหนที่เข้าและไม่เข้าผมบอกหมดนะครับ งวดนี้นะครับ เด่นส่วนใหญ่จะเข้าเลยแหละครับ ยกเว้นดับนะครับ ยกเว้นดับ เออ นะครับ เอ แปด ครับมาครับผม นะครับ เอ แปด มาต่อครับ เห็นไหม เชื่อผมหรือยัง เชื่อผมหรือยังครับ ว่า จะไปอยู่หลักหน่วย ผมบอกแล้ว เอ แปด จะไปอยู่หลักหน่วยแล้ว มีตัวไหนบ้างครับ มีแค่เก้ากับสี่ นะครับ มีแค่เก้ากับสี่ แต่สี่ติดดับครับ เหลือเก้าตัวเดียว ผมเลยจุดให้ไปที่เลขเก้า อยู่หลักหน่วย เก้าตัวเดียวหลักหน่วยชนนะครับ นี่ครับ เอ แปด เข้านะครับนะ จำไว้นะทุกคนนะครับ เออ แล้วก็ นี่ อ้าว นี่ครับ ล่าสุดครับมาทั้งบน <laughs> มาล่างอีกแล้วจ้า นะครับ สูตรเลขวิ่งเงินแสนนะครับ มาล่างครับนะครับ เพิ่งลงให้เมื่อเช้านะครับ นี่นะครับ เป็นไงนะครับ แล้วนำเอาไป ประกบ ครับ ศูนย์สอง ตรงๆนะครับ ศูนย์สอง ตรงๆ และก็นี่เป็นอีกของ ตามหาเลขเด็ดนะครับ เดี๋ยวตามหาเลขเด็ดไม่ต้องพูด หรือจะต้องพูดดีนะครับ นะครับ ไป ดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์ วิเคราะห์เข้าครับผมนะครับ วิเคราะห์มาครับ รอบนี้นะฮะ เออ โอ้โห นะครับ สถิติผมนะครับ สถิติผม มาในส่วนของเลขสองนะครับ สถิติมาเลขสอง นะครับ เดี๋ยวเอาของอันนั้นก็จะเอาไว้ช่องนั้นดีกว่านะครับผม หนึ่งเก้า นี่นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ลงหรือยัง ไม่แน่ใจ เลขท้ายสองตัว ไม่รู้ว่าลงตรงไหนนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหม พิกัดล่างครับ เดินข้ามปีครับ ศูนย์สอง เลยครับ ศูนย์สอง เลย แล้วก็สมาชิกนะครับ คลิปนี้นะครับ เนี่ย ที่คลิปประมาณ หก นาที หกจุดศูนย์ห้า นาทีนะครับ นี่ครับ ผมบอกให้ติด ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เพียงแต่ อ่า ดับ เลขดับขาดอ่ะ ไอ้คู่ดับอ่ะ คู่ดับเนาะ คู่ดับเขาไม่อยู่นะครับ รอบนี้คู่ดับเขาไม่อยู่นะครับ คู่ดับล่างไม่อยู่นะครับ พูดถึงคู่ดับล่างไม่อยู่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เออ เฮ้ย ไหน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  ตรวจดูก่อน ว่าแล้วว่าแล้วนะครับ เพราะว่าแต้มก็ไม่มีกับคู่ดับไม่มีแล้วก็เป็นเหมือนที่ผมพูดนะครับ อันนี้คือแคบๆให้ นะครับ ที่มันชนกันก็คือ ศูนย์สอง นี่ฮะ นี่ครับ แต้มไม่เข้ากับเลขดับ เห็นไหม ผมแน่แล้วมันต้องมีศูนย์วันนี้ นะครับ ศูนย์สอง เข้าตัวนี้เลยนี่จังๆเลย นี่ครับ ชุดเนี้ยนะครับ ลงให้จำได้นะครับ อันไหนที่ผมลงให้นะครับ เออ ใบนี้ อันนี้นี่อีก เป็นไงครับ ไม่พิกัดมาทั้งบนทั้งล่างครับ ถ้าหลักหลักนับหลักร้อยเป็นไงนะครับ เออ ว่ากันไป ทีนี้ มาดูในส่วนล่างเข้าเยอะนะครับ รู้สึกว่าล่างจะมาเยอะนะครับ ยกเว้นเลขดับกับเลขแต้มนะครับ นอกนั้นน่าจะเต็ม เต็มกราฟ เต็มกราฟนะครับ อืมเป็นไงนะครับ สูตรบางทีนะครับมันอาจจะทำให้เราแบบ ลังเลแต่ว่ามันก็อยู่ที่การวิเคราะห์ก็เป็นจริงเลยครับ นะครับ เป็นไง นะครับหลักหน่วยครับ เป็นไงครับออกศูนย์ สอง เหมือนที่ผมพูดไหมใครตามแค่นี้บ้างนะครับผมอยากรู้แค่นี้แหละนะครับใครตามแค่นี้บ้าง ผมบอกว่าระวังดีๆนะมันจะเข้าวินกันในนี้ครับเข้าจริงๆครับ ทั้งๆที่มันเป็นสูตรหลักหน่วยครับ เข้าจริงๆครับ นี่นี่ตัวนี้หลุดนะครับเดี๋ยวให้ดู ที่มันนี่นี่ครับใช่ไหมไม่ใช่เว้ยอันนี้ไม่หลุดแต่ดับหลักหลุดนะครับเนี่ยดับขาดดับอยู่นะครับดับอยู่ ดับหลักหลุดนะครับดับหลักหลุด เดี๋ยวเอาให้ดูอีกนะครับ อืม เนี่ยสูตรนี้ที่ไม่อยู่นะครับไปไปไปหลักหน่วยเออไปหลักไปหลักสิบ แล้วเชื่อผมไหม ดูครับ มาหลักสิบสาม สามงวดติดเนี่ยไปอยู่หลักสิบผมขออนุญาตไม่ทิ้งนะครับสูตรนี้ นะครับเพราะมันอยู่ในวงโคจรนั่นนะครับนะมันยังอยู่อยู่นะครับเออเดี๋ยวทำให้นะครับแต้มมาหลุดนะครับแต้มหลุด แต้มก็ยาวมาตั้งนานเพิ่งมาหลุดเนาะก็อย่าโทษเขานี่ครับเป็นไงนะครับ ตามต่อไปเลยนะครับนี่นะครับหลักหลัก เนี่ยผมเอามาเอามาชนกันหมดครับเอามาชนกันหมด <coughs> นี่น่าจะเรียบร้อยนะครับ เอเล่นะครับเอเล่เลยนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมเนาะ มามาช่วงโค้งสุดท้ายแหละวันนี้แหละที่จังจังมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สุดมาก ผมได้วงให้นี่แหละนี่แหละผมสะใจมากเลยนะครับดีใจมากเลยนะที่ที่ได้วงที่ได้แต้มให้เนี่ยนะครับหลักหน่วยมีแค่สี่คู่นี่ครับมีแค่สี่อันเนี่ยห้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าแล้วก็หกหนึ่งเก้าออกหนึ่งหกเก้า โอ้นะครับ อืม นี่เลย เต็มกราฟ เข้าโต๊ะอีกแล้วจ้านะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะไป ตามหาเลขเด็ดกันต่อนะครับอันนั้นก็เข้าครับวิเคราะห์เข้าอีกนะครับก็โอเคนะครับผมขอบพระคุณที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะครับฝาก เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลงให้นะครับเริ่มจากเลขท้ายสองตัวก่อนนะครับชุดปักหลักเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ